กาญจนบ,บุรีท่านสสอขวัญใจของพี่น้องชาวกาญจนบ,บุรีก็คือได้ทําประโยชน์ให้กับพี่น้องในสิ่งที่สําคัญวันนี้ก็ยังมีปัญหายอยู่แม้แต่ตร,ตรัฐมนตรีไม่เยอะฝึกบ้างเหลืออยากฝึกซึ่งเห็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับคือท่านผู้บัญชาการทหารส,ส,สูงสุดท่านสงวิทย์นุนจะมีทั้งหมด17ชุดนะค,ะครับ ยิ้มสวยๆให้กล้องค่ะขอช่างภาพบันทึกภาพขอเรียนเชิญชุดที่สองนะครับเข้าประจับจุดครับอาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะครับค่อยๆเดินนะครบันทึกภาพสำหรับชุดแรกนะคะลำดับถัดไปค่ะนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอบคุณชุดที่3านะคะจกับชุดนี้นะครับชุดที่5้านะครับเมื่อรับแล้วนะครับหันไปทางกล้องนะครับยิ้มครับ ขอเรียนเชิญชุดที่6ครับถ่ายภาพยิ้มสวยๆให้กับลูก่อนนะคะขอบคุณ้อยครับขอบคุณค่ะยิ้มสวยๆให้แต่ปลาชิรดา3ค่ะปลานีนแดงแล้วก็ปลาตะเพียนขาวค่ะคุณต้นยางนะคะยางนาขอบคุณในส่วนของผู้นำชุมชนกำลังผู้ใหญ่บ้านนะครับขอนุญาตบันทึกภาพไหคะ คุณมากค่ะเรียบร้อยแล้วรวมถึงพนักงานต่างๆเรียบร้อยแล้วค่ะสัญญาเช่านี้นะคะค่ญญายิ้มสวยๆค่ะบันทึกภาพสักครู่ค่ะด้วยค่ะภาพวสิญญ่งทีญญ่เจอครับไว้ท้ายเดียวครับ เพื่อนการโปรกรรักษาครับรักความรักษาทรงมีวัิสารในพื้นที่ซึ่งมีแล้วก็มใช้ซึ่งแคเนี้ยเราไม่ได้ไปตัดไม้ใหม่เลยจิงจรแล้วที่โซึ่งเราก็ก่อนที่เราจะมาทำตรงนี้เราก็ได้ไปเดินว่าต่าง่รรชาติานั้นอ่ะ ขอตัวนแล้วก็ะเป็นคดีตการจาหรือว่าโอกาสค่ะเป็นรว่าผัดไอนะคะเป็นคดีตารโกออกนะคะเป็นข้อเท็จจริ